บะหมี่พามาบุกหมาล่าที่เขาว่ากันว่ากินจนจุกแต่จ่ายแค่ร้อยกว่าบาท จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่รสชาติจะเป็นอย่างไร จะอร่อยจนต้องอวยแบบคมๆหรืออมและคายทันทีมาดูกัน เดินทางจากนนทบุรีใช้เวลาแค่ ยี่สิบ กว่านาที เพราะว่าน้องตั้งอยู่ใน box space นั่นก็คือร้านหมาล่าสามก๊กขีดละ ยี่สิบหก บาท จริงๆดิฉันมาแล้วรอบนึงแต่คนเยอะมากก็เลยพ่ายแพ้กลับไปรอบนี้มาเออคนจางหน่อยได้กินแน่นอน ร้านเขาก็คือหมาล่าชั่งกิโลนั่นแหละใครกินเยอะก็ตักเยอะกินน้อยก็ตักน้อยชั่งออกมาขีดละแค่ ยี่สิบหก บาท กินเหลือไม่เป็นไรห่อกลับบ้านได้หรือถ้าใครอยากจุใจจริงๆแบบบุฟเฟ่เขาก็มีแค่ สองร้อยสิบเก้า บาท นางจะมีเป็นสายพานให้นั่งหยิบได้เลยส่วนอันนี้ก็คือของที่เราสามารถหยิบมาใส่ในถาดแล้วก็ชั่งกิโลได้ดิฉันก็คีบแต่ตัว secret ทั้งนั้นเลยฟองเต้าหู้ไส้เป็ดงี้ชั่งออกมามาดูซิจะจ่ายไปกี่บาทแก ทั้งหมดที่ชั่งเมื่อกี้สงนราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทแล้วน้ำซุปฟรีเติมแบบไม่อั้นเลือกได้สองซุปด้วยนะส่วนน้ำจิ้มนี่ก็คือละลานตาสัญชาติไทยจีนผสมปนเปกันไปไอ้ถั่วนี่ก็ไม่รู้มีไว้ทำไมเห็นพี่คนก่อนเขาตักฉ่ำๆดิฉันก็เลยทำตามน้ำแข็งก็ฟรีกดกินได้เลยมาจ้าฉันจะชิมน้ำจิ้มให้ดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรน้ำจิ้มถั่วก็คือถั่วเลยปกติทั่วไปส่วนอันนี้เป็นน้ำจิ้ม feel เหมือนตำมือซีฟู้ดบ้านเราแต่ออกหวานนิดนึงแกอีกหนึ่งน้ำจิ้มที่ตักมาก็คือสุกี้อันนี้อร่อยอยู่แล้วน้ำซุปนี่ฉันก็สั่งตามเขาแนะนำคือสามก๊กพอซิมซกเข้าไปเท่านั้นแหละหุยแกมันอร่อยนะ feel หม่าล่าผสมน้ำซุปบะหมี่ปอกๆอ่ะเปิดมามันก็ต้องไส้เป็ดในตำนานแล้วล่ะแกจิ้มกับน้ำจิ้มถั่วแบบนี้นะไส้เป็ดแบบขาวๆกรอบๆยัดป๊อปเข้าปากดูดกรึกกรึกเวลาเคี้ยวเข้าไปมันจะมีความกึกกึกกรอบกรอบๆแล้วบอกก่อนเลยว่าไม่เหม็นคาวเลยแกเป็นไส้เป็ดที่ดีเรียกได้ว่าราคาถูกก็จริงแต่คุณภาพคือเลิศเปิดมาดีขนาดนี้ต่อสบายนางเลยสิคุณพี่ชิ้นใหญ่โตมโหฬารนี่ขนาดลวกแล้วน้องยังไม่ยุบลงเลยปะทะเข้ากับน้ำจิ้มสุกี้หันหัวเรือทิ่มเข้าปากทันทีดุดปรืดคืองี้คุณน้องมันซื่นใจอ่ะมันมีความกึกกรอบแล้วน้ำจิ้มก็คือดือไม่ไหวคีบผักสลับเนื้อตามไปฟินแบบจิกนิ้วตีนหมายถึงตีนไก่ต้มมาไปเปื่อยยัดเข้าปากไปเรื่อยๆไหลลื่นลงคอจังหวะนี้เกือบร้องขอชีวิตแต่เรามันเลือดนักสู้จัด combo ต่อไปเลยคุณพี่มันก็ต้องสบายนางกับฟองเต้าหู้เท่านั้นสิวะผสมสามน้ำจิ้มไปเลยจ้าวะแล้วก็ยัดเข้าปากแบบคำใหญ่ๆคีบเข้าไปสักทีมับเข้าให้อร่อยแบบเด็กร้องกลั้นนะแกไม่รู้จะพูดยังไงคือมันดีไปหมดผสมกันแล้วคือ very good กินไปเกือบครึ่งกระเพาะหันดูในหม้อโอ้โหยังอีกบานเลยคุณนะไปต่อสิคะพ่อแม่ไม่เคยสอนให้ยอมคนเด้อยิ่งของกินนี่พิชิตยิ่งกว่ายอดเขาฟองเต้าหู้ยัดเข้าไปอย่าได้ยันชั่วโมงนั้นเส้นหนึบสักสามหามเข้าปากเพื่อการันตีว่ามันแซ่บมากก็โซดน้ำฉ่ำๆโชว์ไปสักทีอู้ยซื่นใจและที่เห็นนี้คือกองทัพไส้โรยด้วยน้ำจิ้มตำมือเข้าไปยัดเข้าปากแบบนี้นะจะบอกว่าไส้ของเขาอ่ะมันมีความนุ่มแกเคี้ยวเข้าไปนี่แบบละลายในปากได้เลยกุนเชียงก็คือใหญ่โตเกินมนุษย์มนากัดเข้าไปปุ๊บมีความจุยซี่หอมมันหน่อยๆเพื่อเป็นการยืนยันว่าถูกจริงอันนี้คือบิลของแฟนฉันรวมน้ำแล้วนะคือหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทไปลองกันได้นะหม่าล่าสามก๊กเลิศเลยล่ะ